ที่นครศรีธรรมราชก็ยังพบคลัสเตอร์ใหม่จากวงพนันในงานศพต่อเนื่องเลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยพบผู้ติดเชื้อในวงพนันใหม่ที่ร่อนพิบูลกว่า สิบ คน ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์โรงงานผลิตทองคำเปลว แล้วก็วงพนันเทศบาลตำบลท่าแพเกือบร้อยคนนะคะ ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปิดหมู่บ้าน แล้วขอให้พระวัดที่อยู่ติดกับชุมชนที่มีการระบาดต้องงดบิณฑบาตค่ะ ติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานมาจากตลาดท่าแพจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณติชิลาคะ
การพบผู้ติดเชื้อไวรัส COVIDสิบเก้า จำนวนมากในตำบลท่าแพของจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งจากคลัสเตอร์ของโรงงานผลิตทองคำเปลวและคลัสเตอร์วงพนันทำให้ที่ตลาดท่าแพนั้นตัดสินใจปิดตลาด ห้า วันนะคะเพื่อทำความสะอาดและสร้างความมั่นใจให้ทั้งแม่ค้าและก็ผู้ที่ซื้อค่ะ เพราะวัดท่าแพอยู่ติดกับชุมชนหลังวัดท่าแพอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชทำให้ชาวบ้านต้องขอให้พระและสามเณรจำนวน สิบห้า รูปงดออกบิณฑบาตโดยอาสาสมัครสาธารณสุขจะนำข้าวกล่องมาถวายเพลแทนหลังชุมชนหลังวัดท่าแพมีการระบาดอย่างหนักของไวรัส COVIDสิบเก้า นะคะเนื่องจากคนในชุมชนหลายคนติดเชื้อจากโรงงานผลิตทองคำเปลวที่อยู่ไม่ไกลนักซึ่งขณะนี้มีผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์ของโรงงานแล้ว แปดสิบแปด คนทำให้ชุมชนหลังวัดถูกปิดเป็นเวลา เจ็ด วัน นางกฤษดาภาเกินเหลือซึ่งญาติติดเชื้อไวรัส COVIDสิบเก้า และยังทำหน้าที่เป็นประธานอสมในชุมชนบอกว่าหลังการปิดชุมชนทางเทศบาลตำบลท่าแพก็ได้จัดทำอาหารบรรจุกล่องมาให้ชาวบ้านสามมื้อซึ่งชาวบ้านเริ่มเข้าใจและให้ความร่วมมือมากขึ้นแต่การพบผู้ติดเชื้อเกือบหนึ่งร้อยคนจากจำนวนพนักงานในโรงงานกว่าหนึ่งร้อยหกสิบคนและพนักงานส่วนใหญ่ก็ทำงานแบบเช้าไปเย็นกลับกระจายในหลายอำเภอทำให้ในเขตเทศบาลตำบลท่าแพยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องตกใจไปแล้วว่าเราตรวจพบเดี๋ยวไม่ต้องตกใจ เราปรับตัวให้ได้นี่คือแต่กับกินแต่ว่าเราไปปักพ้นได้ที่วัน นะคะไปถึงโรงพยาบาลไปถึงหมอเดี๋ยวเราได้บาดใจทุกคนในครอบครัวเราก็จะจะได้ไม่ก็ย้ายไปในวงกว้างทุกคนนี้ครอบครัวหลังนี้ปิ้นพอเรารู้เลยว่าปิ้นแต่เราปิดอยู่เราไม่ไปไปตรวจเราเราเราไม่รู้ถึงจะกระจายไปคนหนึ่งเหล่าถึงกลายเป็นว่ามันบาน
ไม่เพียงแต่ตำบลท่าแพจะมีคลัสเตอร์ใหญ่เป็นการติดเชื้อของพนักงานในโรงงานผลิตทองคำเปลวเท่านั้นแต่ยังพบคลัสเตอร์ของวงพนันในงานศพทำให้พื้นที่สาธารณะอย่างตลาดท่าแพกำหนดปิด ห้า วันโดยวันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มปิดเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลท่าแพจึงเข้ามาล้างทำความสะอาดก่อนจะทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อความปลอดภัย ด้านนายแพทย์จรัสพงษ์สุกลีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชชี้ว่าพบคลัสเตอร์ใหม่จากวงพนันงานศพในหมู่สามตำบลร่อนพิบูลอำเภอร่อนพิบูลโดยมีผู้ติดเชื้อแล้ว สิบสี่ คนซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กังวลว่าการระบาดอาจเป็นคลัสเตอร์ใหญ่อีกคลัสเตอร์หนึ่งเนื่องจากพื้นที่จัดงานศพอยู่หน้าโรงงานโม่หินซึ่งคนที่เกี่ยวเนื่องกับงานศพเป็นพนักงานโรงงานโม่หินถึงสองคนและในโรงงานดังกล่าวมีพนักงานหลายร้อยคนนอกจากนี้ยังพบว่าในพื้นที่มีความเกี่ยวพันกับการผลิตน้ำดื่มพืชกระท่อมด้วยเจ้าหน้าที่จึงอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจำเป็นต้องล็อกดาวน์พื้นที่หรือไม่ค่ะ
เล่นการพนันกันอยู่เป็น เหมือนจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมหรือว่าเป็น สิ่งประจำกันไปแต่เมื่อไม่เกิดโรคระบาดก็ไม่เป็นไร แต่ช่วงนี้นะครับมันมีโรคระบาดการมาอยู่ในตั้งวงลักษณะแบบนี้เราก็มีข้อมูลชัดเจนแล้วว่ามันเป็นการนำมาสู่การแพร่ระบาดใหญ่ทุกครั้ง
นอกจากนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชยังมีอีกหลายคลัสเตอร์ที่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น เช่นคลัสเตอร์ในอำเภอท่าศาลา ทั้งคลัสเตอร์งานศพในหมู่ สิบสอง ตำบลท่าขึ้น คลัสเตอร์แม่ค้าขายเครื่องแกง คลัสเตอร์ผู้ป่วยที่มาผ่าท้องคลอด และคลัสเตอร์วงพนันงานศพในอำเภอทุ่งใหญ่ ทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสมในจังหวัดแล้วกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนค่ะ โดยปกติแล้วที่ตลาดท่าแพทุกเช้านั้นจะมีพ่อค้าแม่ค้าและคนมาจับจ่ายซื้อของจำนวนมากนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ตลาดปิดดำเนินการในวันแรกค่ะ ขณะเดียวกันคลัสเตอร์ต่างๆของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ยังคงน่ากังวลนะคะ โดยเฉพาะคลัสเตอร์ที่วัดภูเขาดินของอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่พบผู้ติดเชื้อแล้วกว่า สิบ คนค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
คุณคุณติชิลาค่ะ